อย่าลืมกด Subscribe ให้ถึง 1,000 ซับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาย้ายกล้าผักสลัดนะครับผม โดย อย่างที่บอกครับ ตอนนี้เราจะไม่เสียดายผักสลัด ตัวไหนต้นไหนที่มันเล็กๆอย่างเงี้ยครับ อย่างต้นเนี้ย มันเล็กกว่าพวก ผมก็จะไม่เอาไปปลูกที่แปลงใหญ่ เพราะว่าต่อให้ปลูกไปแล้ว จากที่ผมลองปลูกมานะครับ มันก็จะไม่โตเท่าต้นอื่นๆ เพราะฉะนั้นผมจะคัดพันธุ์ครับ เวลาเราปลูกผักสลัดชุดหนึ่งๆครับมันบางต้นน่ะมันอาจจะเป็นต้นแคะต้นอะไรที่มันไม่สมบูรณ์ ต่อให้เราเลี้ยงมาดียังไง ถ้ามันเอาไปปลูกต่อ มันก็อาจจะไม่โต เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะทำเป็นธุรกิจอะครับ หมายถึงปลูกผักเป็นธุรกิจเราก็ต้องมองเรื่องพวกนี้ว่า ต้นไหนที่มันจะเติบโตได้แข็งแรง ให้น้ำหนักเยอะอะไรประมาณอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้น ผมก็จะคัดสายพันธุ์ของผักสลัด ว่าถ้ารุ่นนี้ต้นนี้มันเล็ก ผมก็จะไม่ไปปลูกต่อ เพราะมันจะทำให้เปลืองพื้นที่ หรือหมายถึงว่า มันจะทำให้ สิทธิ์ของต้นอื่นๆ ไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยครับ เอาไปปลูกมันก็ไม่ได้เติบโตอะไรมาก โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันตอนปลูกเลยแล้วกันนะครับ แปลงเพาะกล้านี้จะมีทั้ง Green Oak กับ Red Oak นะครับผม ฝั่งที่ใบสี ออกน้ำตาลน้ำตาลอันนั้นก็คือ Red Oak ครับ ส่วนใบสีเขียวนี้ก็คือ Green Oak วันนี้เราจะมาแยก จะมาปลูกผักสลัดลงแปลงกันนะครับ ก่อนเอาไปปลูกเราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ เพื่อเวลาเรา งัด เอาไปเป็นหลุมๆอย่างเงี้ยครับ มันก็จะทำให้เอาดิน เอารากต่างๆ ที่มันเกาะอยู่กับผักไปด้วย เพราะนั้นเราก็ต้องรดน้ำให้ชุ่มเลย อันดับแรกนะครับ เราก็คัดกล้าผักสลัด ที่ต้นแข็งแรงอะครับ เอาไปปลูกก่อนเลย เราก็จะใช้ ไม้เนี่ยครับ ไม้จิ้มไม้ลูกชิ้น งัดมันขึ้นมา เนี่ยครับ ผักสลัดต้นนี้มันก็จะมีรากมาด้วย เดี๋ยวเราก็เอาไปปลูก เราก็ขุดหลุมตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อจะเอาต้นกล้ามาใส่ง่ายๆ ประมาณนี้ครับ วิธีการปลูกผักสลัด โอเค งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนของช่องอ้ายสาร์นด้วยนะครับ วันนี้ก็พามาเพื่อนๆพามาปลูกผักสลัดเซตใหม่เฉยๆ โอเคครับสวัสดีครับ